สวัสดีครับ วันนี้ช่องเดินชมดูเที่ยว เราอยู่กับสถานที่ที่มีความสำคัญกับประวัติศาสตร์ไทย แห่งหนึ่ง นั่นคือวัดลุ่มมหาชัยชุมพล วันนี้นะครับตั้งอยู่ที่ตำบลท่าประดู่อำเภอเมือง จังหวัดระยอง ตัววัดนะครับสร้างมาตั้งแต่ปีพ.ศ. 2234 ก็จะอยู่ในช่วงสมัยอยุธยานะครับ ซึ่งแต่เดิมเนี่ยวัดนี้มีอยู่ติดกันคือ 2 วัด ก็คือวัดลุ่มกับวัดเนินนะครับแต่ต่อมาเนี่ยก็ได้รวมคือว่าเป็นวัดเดียวกัน แล้วก็ได้ตั้งชื่อเป็นวัดลุ่มนะครับ คือข้อมูลตามท้องถิ่นเนี่ยเขามีการบอกว่าวัดนี้เนี่ยเคยเป็นที่ตั้งประทับแรมของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช เมื่อครั้งที่พระยาตากเนี่ยท่านนำทัพทหาร 500 คนเนี่ยตีฝ่าวงล้อมออกจากกรุงศรีอยุธยาเมื่อปี 2310 นะครับ ท่านตีออกเสร็จเนี่ยมุ่งสู่หัวเมืองชายทะเลฝั่งตะวันออก ก็จะผ่านเส้นทางไม่ว่าจะเป็นนครนายก ปราจีนบุรี ฉะเชิงเทรา ชลบุรีนะครับ ก็ต้องบอกว่าสมัยนั้นเนี่ยการเดินทางก็ต้องไปทางม้ากับทางเดินด้วยเท้านะครับ ก็จะมีป่ามีอะไรค่อนข้างเยอะนะครับ พอท่านผ่านจังหวัดเหล่านี้เสร็จแล้วเนี่ยมาถึงตัวเมืองระยองเนี่ยท่านก็ตั้งค่ายชุมพลบริเวณวัดลุ่มแห่งนี้แหละนะครับ ซึ่งเป็นที่มาของคำต่อท้ายว่ามหาชัยชุมพล แล้วบริเวณนี้เนี่ยคือตรงต้นสะตือต้นใหญ่เนี่ยที่เราเห็นเลยเนี่ยก็คือเป็นเหมือนที่ท่านเอาไว้ผูกช้างศึกประจำพระองค์ ซึ่งช้างศึกของพระองค์เนี่ยมีชื่อว่าพังคีรีบัญชรนะครับ พระองค์ยังได้ประทับนั่งใต้ต้นสะตือนี้ด้วยนะครับ แล้วก็เรียกประชุมคณะกรรมการเมือง แล้วก็ราษฎรชาวระยอง เพื่อประกาศเจตจำนงว่าท่านอยากจะกอบกู้เอกราชคืนจากพม่า ต้นสะตือวัดนี้ก็จึงถือเป็นสถานที่ประวัติศาสตร์ชาติไทย และก็เป็นประวัติศาสตร์ของชาวเมืองระยองเลยนะครับ ก็คือเนี่ยคือหลังจากต้นสะตือเนี่ยก็จะมีเรียกว่าวิหารนะครับ ซึ่งภายในก็จะมีรูปหล่อขององค์สมเด็จพระเจ้าตากสินนะครับ ซึ่ง เสนาสนะภายในวัดเนี่ยก็จะมีอุโบสถ ที่จะเป็นแบบจตุรมุข นะครับก็ ภายในอุโบสถเนี่ยก็จะเป็นพระประธานที่แบบพระพุทธชินราชจำลอง นะครับก็จำลองมาจากเมืองพิษณุโลกกันแหละ นะครับ ส่วน ข้างๆด้านที่เป็น ต่อจากอุโบสถหลังใหม่เนี่ยก็จะเป็นอุโบสถหลังเก่าซึ่งอยู่ข้างๆกับวิหารของสมเด็จพระเจ้าตากเนี่ย ก็จะเป็น อาคารก่อปูนนะครับขนาดเล็ก นะครับก็มีสี่เหลี่ยมผืนผ้า นะครับก็ต้องบอกว่าอุโบสถทั้งสองด้านนี้คือทั้งสองแห่งนี้เขาไม่ได้เปิดนะครับแต่เราเนี่ยมาเสร็จเนี่ยเราเข้ามาไหว้พระเจ้าตาก แล้วก็มาดูต้นสะตือยักษ์ต้นนี้นะครับผมว่าน่าจะใหญ่ที่สุดใน แห่งหนึ่งของประเทศไทยเลย นะครับ ก็ ตัวต้นสะตือนี้เนี่ยเขาว่าอายุก็ร่วม300ปีก็น่าจะอยู่มาตั้งแต่สมัยพระเจ้าตากนั่นแหละนะครับก็ถือว่าเป็นต้นที่ใหญ่มาแล้วแบบโอ้โหยิ่งใหญ่จริง นะครับก็เกิดใคร แวะผ่านไปผ่านมาเมืองระยองนะครับมาวัดประดู่แล้วก็แวะเข้ามาวัดลุ่มกันนะครับเพราะว่าอยู่กันไม่ไกลมากครับห่างกันไม่ถึง2กิโล นะครับสำหรับการเดินทางมาที่วัดลุ่มนี้นะครับ เมื่อเราวิ่งเส้นสุขุมวิท นะครับก็คือขาเข้าตัวเมืองระยอง นะครับพอเราวิ่งมาจนถึง ถนนนครระยอง64เราก็เลี้ยวเข้ามาได้เลยนะครับก็ ตัววัดลุ่มนี้เนี่ยก็คือจะอยู่ติดกับ โรงเรียน นะครับก็มีป้ายอยู่หน้าวัดเลยเลี้ยวเข้ามามีที่จอดรถกว้างขวางนะครับพอเข้ามาก็เจอเลยต้นสะตือต้นใหญ่เบ้อเร่อเลย นะครับก็หาข้อมูลใดตกหล่นหรือผิดพลาดกับผมก็กราบขออภัยด้วยนะครับสวัสดีครับ